ไปซื้อเกียกมาคืนนี้ไปสูไปโรงพยาบาลเนาะขึ้นมาพอให้ขึ้นมากัน ขึ้นมานี่ก่อนไปซื้อเกียกมาคืนนี้สูไปโรงพยาบาล มาหามาจุกิมฮิม
One hundred.
โอเค
เขาก็บอกอะไร
เอาไว้ก่อนจะได้ไปซื้อมาคืนแล้วเอาเหมา
เอาอะ
ขึ้นมาก่อนอย่าขึ้นมาซุปฝรั่งได้ไม่ได้
เนี่ยเพื่อมัน
เป็นยังไง ล่างตีหรือยัง
ร่างเนื้อคนทำงาน
มาจะได้
ฮะ เรา
ปอดอะไรลุงมาจะได้
ฮะ
มาจะได้
มาแบบนี้
เอา
เก็บอ่านอยู่
อีกจะไม่หยา
เก็บปุ๊บปุ๊บเก็บอย่างนั้น
จะมาบุ้งมาเท่าไหร่
โอ้ยอย่าง แล้วก็พบหน่อย
ปอปอจะล่างอยู่หรือเปล่า
เฮ้ยเอาถุงยางใส่กา ว่า
ใส่ไม่ยัง
เปลี่ยนกันไง
นี่แหละถุงนี่ในถุงนี่ปะเลอะปะเต๋อ ขึ้นมานั่นแหละนั่นแหละเอาใส่ตีนขึ้นมา
ข้างเดียวก็พอ
อันนี้มันซุปง่ายมันจะมีสาย ซื้อเกียกมาฝากไว้ใส่ไปโรงพยาบาลเบอร์สิบได้ได้เบอร์สี่สิบ
โอ้โหสิ
กูกับหูเบอร์อย่าง มันต้องใส่สายนะมันง่าย เปิดหัวเกียกมันเปลี่ยน <laughs> เอาซุปไปละ ยัดเข้าไปเลย ยัดเข้าไปเลย มันมีอันนี้ ยัดไปเลยมันจะเป็นอย่างมันเป็นผ้ายืดมันยืดมันต้องมีสายอ่ะมันมึงมันมัดดีกว่าเอาไปกล่องไปเกิ่ง
โอ้กองไปแจก
เอาไปซุปไปโรงพยาบงพยาบาล
เออ
ไปไหนไหน ได้ป่ะลุง ยัดเข้าไปแตะเนี่ยตีนเนี่ยมันยัดแตะเนี่ย
โอ้โห
น้อยกะ
ได้
ได้ไม่ได้
ได้
เอาใส่ข้างแล้วใครหันเปิ่นใครหันเอาใส่ข้าง เอาลองพอละนี่นี่นี่
Continue. Feel nice or what?
ไป เดินพอละมันกลับป่ะลุง
Ah, <laughs>
อืม
นี่สแกเดินตี
พอดีอ่ะ
อ๋อใส่ข้างใส่ข้าง
พอดี
they will get
เจ๊เอาไปตัดหญ้านะ
ว่าไปเลย มุด กัน
they will get dirty. They will.
He's scared dirty.
You have to last one year.
Yeah, I tell him you not uh, work in farm.
Uh, when you go hospital, go visit someone.
เออเวลาไปโรงพยาบาลหรือว่าไปไหนๆก็ใส่อันนี้ไป ดึงแต่แต่ดึง
And then we buy new next year.
มันน้อยก็มันใหญ่อะลุง
พอดี
อ๋อเดิน มันสบายดีนะเกียกอันนี้มันต้องมีสายมีเสย
เออมันนิ่มดีว่ะ
มันนิ่มดี
Feel nice? Good, good, good.
Yes, soft. He says soft.
Finally, one who is happy about the shoes.
ต้องเก็บ กัน
Thank you.
ไปดีก็
ฮะ ฮะ
กลับไปกัน
เอาซองเอาเหียใหญ่ถ้าจะไปจะอันไหน
ว่าไปเลยเกิด มันจะเปลี่ยน
เกือบกับใส่หน้ารถเนี่ยลุง
ฮะไม่น่ารูปหรอ
เอาชุบเกียงไม้ไปกะ
หืม
มันชุบเกียงไม้ไปกะ
จะบอกว่าไปเลย
เอาชุบกลับไปจะ เริ่มผูกจะไปซื้อเตียววอร์มให้มันสักสามสี่ผืนเลยนะ
ฮะ
เดี๋ยวไปซื้อเตียววอร์มเหอะ
พอพอเตียวต้องซื้อซื้อเตียวกับสั้นให้ลุง
เออ
เตียวกับสั้น
เดี๋ยววอร์มซื้อเธอแล้วเปลี่ยนหมดแล้วก็บอ ซื้อขึ้นใหม่
ไปหมดเอามาให้แหลม
เอาอย่ามาเหอะ
เตียวกับสั้น ที่ไปกับหืมแป้งแป้งมันใส่ไม่ได้
มันใหญ่ก็บอ
มันน้อย
บอล บอล ลำ
บอกให้แป้งแป้งไฟให้ลุงอะ
บอล เออปิดประตูแน่นแต่ฮัลโหลลำ บอล
ไปเลย เนี่ย ไปนะ
ไปแล้วกะ
เออ ไปกันเจ้าก็จะรอรถ
อีแก้วมันอยู่ เออไปเถอะอีแก้วมันอยู่มีของกินให้มึงเตี่ยไปเลยมึง
ไอ้เจ้าอยู่บุญ
กูวามหลังกูจะว่ามึง
อ๋อ
มาชอหายแก้วมาชอหาของกิน
เดี๋ยวว่า สุราษฎร์ที่ก็เพิ่งบอลไปเลย บอลมันจะคั่วป่า
กูหลับจินในเจ้าปะลุงฮะ
ที่เอาป่า
มันคำๆแต่มันมาเดี๋ยวก่อนเห็นสักกรรมก่อนมันจะไป
เออ ป่าสูงเนี่ยดีแล้วก็
เออเออ
ตักไปนู่นนู่น
เนี่ยแล้วอ่ะเดี๋ยวเฮิมว่าเราไปเฮลาบจินผ่อนตอนปะ ไปบอกได้เกิดไปละได้เกียร์กู
ล่างไว้อยู่ตรงอ่ะ
ซื้อเกียกมาฝากลุง
ไปว่ะ
ไว้ใส่ไปโรงพยาบาลพยาบาลมาเอาไปหยาถุงนั่น
ไปตัดลูกหัวไปเข้าเลยเนาะ
ลุงเอาไปหยาถุงนั่น
นะ
ถุงนั่นมึงเอาไปหยาท่านเออตามใจ
อ๋อเนี่ยนี่มันจะได้หมูแปะกู
มันเป็นอย่างเกียกอันเนี้ยแปบกับมันเป็นอย่างเพราะมันเป็นผ้ายืดเข้าใจป่ะ มันเหมือนเกียกคำอย่าง เปียไปลงตรงนะเป็นเธอสูไปโรงพยาบาล
เรียกไม่
เปิดไฟเร็วนะรถอ่ะ
มึงอยากอยู่โคตรเพียรอ่ะ
ลงลงปิดไฟเร็ว
ฮะ
ปิดไฟเร็วเนี่ย เออเนี่ยเออเปิดข้างหลังมาปิดเออน่ะเออ เอาไว้ตัดกลางเนี่ยเออนะ
มึงอยากอยู่โคตรเพียรอ่ะ
มึงยังอย่างกับขั้วเขียน
เออว่ามึงอยากอ่ะ
ถ้ามันมีกะ
ดีแล้วใส่ใส่มาแล้วเรียบร้อยอ่ะ
มึงยามได้เขียนได้
เอาหุงมาไปจากที่นี่
แต่คืนนี้มันเน่าแล้วกะ
ว่าไปเลยมึงอยู่ในห้องเย็นมั้ย
เอาให้แก้วมันมันหนักกว่าหน่อยอะ
เออคั่วพอกินเนาะ
เออ
เออใส่พักนะ
โอ้ปะเอาเหมาเตียก็ได้มันเป็นอย่างอ่ะมึงอยากกินเด้อมึงเหมาเตียก็ได้วันนี้กูกินข้าวแล้วอ่ะ
เพราะมันคง เดี๋ยวมาบอกไปเอาหลักกินขึ้นมาเลย
ก็ห้องมันกับลูกบ้านนี่มันถ้าจะรับ
มันไป
เออเออ สตาร์ทมือกับมีมึงอย่าไปสตาร์ทยัดตีนนั่น
หมู
เออมีปาก <laughs> ไปก้อยออกก้อยออกรถมานะ ไปเลยไปเลย ไปเบารถไปไปคว้ามัน